การตลาดสายมูค่ะ ในบริการนี้ใครก็แล้วแต่ที่ทำธุรกิจใครก็แล้วแต่ที่กำลังสร้าง branding ของตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ค่ะ คุณสามารถใช้ดวงของคุณติด speed ธุรกิจของคุณได้ ถ้าหากว่าคุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจดวงของคุณแล้ว แล้วก็ดวงของคุณคือ อาวุธที่จะเอาไว้ใช้สร้างมูลค่าให้กับชีวิตของคุณ timing เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าหากว่าเรามีอาวุธแล้วไม่ใช้น่าเสียดายนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยากได้เรื่องนี้แล้วก็ณัฏฐ์หมอใจค่ะ นอกจากรักษาใจแล้วสิ่งหนึ่งที่ณัฏฐ์ถนัดนั่นคือการตลาด และเราสามารถใช้โหราศาสตร์ควบคู่กับการตลาดได้ 2 ชั่วโมงต่อจากนี้คุณจะได้ใช้ดวงของคุณติด speed ธุรกิจของคุณ จุดอ่อนจุดแข็งของคุณ คุณเด่นกับอะไร คุณเหมาะกับอะไร สามารถนำสิ่งที่คุณมีนั้นมาประยุกต์ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมีไอเดียอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคุณมีสิ่งที่อยากจะทำอยู่แล้ว อยากจะมาเสริมเรื่องต่างๆ แล้วเราเอาดวงของเรามาประยุกต์ใช้ค่ะ ใช้ดวงให้เป็นแล้วการเงินของคุณ การงานของคุณจะสำเร็จและ success ได้ไวค่ะ จุดอ่อนจุดแข็งที่คุณจะต้องระวัง เสริมศักยภาพของคุณอย่างไร และพัฒนาจุดอ่อนอย่างไร ให้เติบโตได้ค่ะ ที่สำคัญในบริการนี้นะคะ เราสามารถที่จะวางการตลาดโดยใช้ดวงของเราเนี่ยเป็นตัวพื้นฐานได้ อย่าเพิ่งคิดว่ามันงมงายค่ะ เพราะการตลาดที่ณัฐใช้ ณัฐได้พิสูจน์มาแล้วว่ามันใช้ได้ผลได้จริง นอกจากใช้ดวงแล้ว เราจะต้องใช้การตลาดให้เป็นค่ะ นั่นจึงเกิดเป็นการตลาดสายมูขึ้นมา เราสามารถรู้ได้ในดวงชะตาเลยค่ะว่าดวงของเรานั้นเนี่ยเราถูกโฉลกกับใคร ผู้หญิงผู้ชาย อายุมากกว่าอายุน้อยกว่า เราจะทำการตลาดกลุ่มไหน เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใช้ได้ผลทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้การทำบุญเสริมดวง ในเรื่องต่างๆ เฉพาะเจาะจง เรื่องนี้คุณจะต้องรู้ และเรื่องของสีที่เสริมดวง เวลาที่ควรทำ รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่คุณจะต้องรู้ รวบรวมเอาไว้ในบริการนี้แล้วนะคะ 2 ชั่วโมงเต็มๆกับการตลาดสายมูบายณัฏฐ์หมอใจ ที่คุณจะได้วางแผนการตลาดของคุณเอง ถ้าคุณทำธุรกิจแน่นอนค่ะ แผนธุรกิจเป็นเรื่องสำคัญ แล้วถ้าเราใช้แผนธุรกิจบวกกับดวงของคุณเข้าไป คุณจะได้แผนธุรกิจการตลาดในแบบที่คุณไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอน เพราะการทำธุรกิจสมัยนี้ คุณจะต้องโดดเด่นและไม่เหมือนใคร และเป็นตัวของตัวเรา และคุณจะสนุกกับการทำงานในครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ 2 ชั่วโมงต่อจากนี้คือ 2 ชั่วโมงที่จะพลิกชีวิตของคุณให้เป็นคนที่สำเร็จ ถ้าคุณมีพิมพ์เขียวของตัวเอง มีแผนที่การตลาดที่ชัดเจน ธุรกิจของคุณจะติด speed และไปได้ไว ถ้าใครสนใจ สอบถามเข้ามากันได้ค่ะ